สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องๆทุกๆคน วันนี้นะคะก็จะมาเล่นละครบาร์บี้ตอน ยายมาเยี่ยมบ้านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เช้ารุ่งขึ้น โอ้ยเช้าสักทีเดี๋ยวเราไปทำอาหารให้คุณนายเขากินดีกว่า ก่อนแรกปลุกลูกก่อนดีกว่า ลูกจ้าตื่นได้แล้วลูกจ้าช่วยแม่ทำงานก็แล้วกันนะจ๊ะลูก ค่ะค่ะคุณแม่ เฮ้ยทำอาหารเสร็จแล้วแล้วลูกล่ะกวาดบ้านอะไรเรียบร้อยยังจ๊ะลูก อ๋อกวาดเสร็จแล้วค่ะคุณแม่ โอเคเดี๋ยวเราไปปลุกคุณนายกันก่อนเนาะ เอ๊ะโทรศัพท์มาใครนะเดี๋ยวไปรับก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะใครคะ อ๋อ ขอสายใช่ไหมคะขอสายใครคะขอสายน้ำฟ้าใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไป เดี๋ยวค่อยให้คุณนายน้ำฟ้าโทรกลับนะคะโอเคค่ะไปสวัสดีค่ะ เราต้องไปปลุกคุณนายน้ำฟ้าแล้วล่ะ นี่ลูกไปปลุกคุณนายน้ำฟ้าแทนแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะลูก ได้จ้ะคุณแม่ โอเค คุณนายน้ำฟ้าคะคุณนายน้ำฟ้าคะ มีคนโทรมาหาค่ะมีคนโทรมาหานะคะโอเค เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ จ้า เดี๋ยวลงไป รับนะจ๊ะ ค่ะไปแล้วนะคะ โอ้คนไหนเหรอคะที่โทรมาเหรอคะเนี่ย อ๋อ สายลุงนะค่ะคุณนายสายลุงน่ะ อ๋อค่ะอ๋อเป็นยายใช่ไหมโอเค โอเคนะเดี๋ยวฉันจะโทรกลับก็แล้วกันนะ ค่ะค่ะ โอเคนะ ตูดตูด อ้าวสวัสดีค่ะคุณยาย ตอนนี้สบายดีไหมคะ เออสบายดีจ้ะเออแต่หนูเราสบายดีไหมจ๊ะเลี้ยงลูกเป็นไงบ้าง ก็สบาย ละค่ะคุณยายแต่ว่าคุณยายจะมาเมื่อไหร่คะจะได้เตรียมตัวทำอาหารอะไรรอนะคะ แล้วคุณยายจะมาพักตอนแล้วจะกลับตอนไหนหรือแล้วจะพักถึงวันไหนนะคะ อ๋อ เออรอให้มันถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์แล้ว ฉันก็จะกลับแล้วล่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขอวางสายก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวจ้าโคเจจ้า สำหรับวันนี้ขอจบแล้วมานี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าผิดพลาดยังไง หรืออะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะจบคลิปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงแล้ว ลง YouTube แล้วแบบว่ามันจะลงนานนะคะ แล้วเราก็เลยจะต้องจบคลิป เดี๋ยวเราไป ติดตามกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอจบไปประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย